เฮ้ย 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 อย่างเท่เฮ้ย
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับพ่อกอล์ฟนะครับเพราะว่า อิคคิว กับเลบอนเนี่ยเขาไปโรงเรียนนะครับแต่วันนี้เนี่ยเราจะมาทำที่แขวนปืน Nerf ครับ อิคคิว กับเลบอนเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบปืน Nerf มากกระจัดกระจายมากครับเพราะตอนแรกเนี่ยไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะมีเยอะขนาดนี้นะครับก็รีวิวไปซื้อไปจนตอนนี้เต็มบ้านเลยครับดูครับ นี่ครับเก็บไว้แล้วเท่าที่ดูห้องเนี่ยก็รกไปด้วยปืน Nerf นะครับมีในกล่องนี้อีกเกือบสามสิบกระบอกนะครับโอเคครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่าปืน Nerf เยอะมากแต่ไม่มีที่เก็บเดี๋ยวเราจะลองสั่งมาแค่สองแผ่นนะครับก็คือจะเต็มกำแพงนี้นะครับลองสั่งมาดูก่อนว่าถ้ามันใช้ดีแล้วก็ทำแล้วเนี่ยมันสวยงามเราก็จะสั่งมาเพิ่มอีกนะครับโดยที่เราจะเริ่มจากกำแพงนี้ปกติเนี่ยที่ผมเห็นที่เขาทำกันจะเป็นเหล็กมันมีราคาค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าผมไปเจอเจ้าหนึ่งที่เขาทำที่แขวนน่าจะเป็นกระดาษอัดนะครับแล้วผมไปดูในเพจแล้วมีคนเอาไปแขวนปืน Nerf และเขาระบุว่าต่อช่องเนี่ยสามารถแขวนได้ถึง หนึ่งจุดห้า กิโลนั่นหมายความว่าไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับปืน Nerf นะครับแล้วเราก็จะมาเริ่มทำการแขวนปืน Nerf ไว้ตรงนี้ครับแล้วเดี๋ยว อิคคิว กับเลบอนกลับมาเขาจะเห็นว่าปืนที่เขาไม่มีที่เก็บแล้วเนี่ยซึ่งวางเต็มบ้านแบบนี้เนี่ยมันจะขึ้นมาวางบนที่แขวนมันจะสวยขนาดไหนและมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ แล้วเขาเรียกว่าแผ่น pegboard นะครับ ผมก็เพิ่งรู้จักหลังจากที่เข้าไปดูว่าเขาเก็บปืน Nerf ยังไงเราไปเห็นของฝรั่งเนี่ยเต็มกำแพงซึ่งโอ้โหเหมือนเหมือนอาณาจักรปืน Nerf ครับ ที่ผมสั่งไปก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบเซนคูณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับ แล้วเขาก็ทำการแบ่งเป็นสองแผ่นมาให้นะครับที่เราเห็นในเอ่อในตาม โฮมโปรหรือที่เมกะเนี่ยมันจะมีเป็นแผ่นเหล็กนะครับซึ่งราคาสูงแล้วก็มันจะมีขนาดใหญ่สุดน่าจะไม่เกินแปดสิบนะครับแล้วเขาก็เอามาต่อต่อต่อกันครับแปดสิบหรือหกสิบนี่นะครับแต่แผ่นนี้เนี่ยกว้างถึงเจ็ดสิบห้าครับ ข้อดีของร้านนี้เนี่ยเราสามารถสั่งตามขนาดที่เราต้องการได้นะครับ นี่ครับตัวแขวนเราสั่งมาสองขนาดนะครับมีขนาดสิบเซนกับห้าเซนนะครับสำหรับแขวนปืนเล็กแล้วก็ปืนใหญ่นะครับจริงๆมันต้องมีตัวรองแผ่นนะครับให้มันแผ่นไม่ติดไม่ติดกับผนังครับงั้นเดี๋ยวเราต้องออกไปซื้อก่อนซึ่งแผ่นเนี่ยเวลาแปะติดผนังเนี่ย มันจะแนบไปเลยเพราะฉะนั้นเราต้องมีช่องว่างให้มันปูดออกมาเพื่อจะได้มี ช่องระหว่างการแขวนตะขอนะครับเดี๋ยวผมขอไปซื้อก่อน หลังจากที่เรา mark ตำแหน่งแล้วก็เจาะรูเพื่อใส่พุกเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปใส่แผ่น pegboard กันเลยครับไป เนื่องจากเขาไม่มีตัวรองมาให้นะครับเราก็ adapt ด้วยการใช้ตัวนี้ครับ ประกบกัน นี่ เพื่อให้เกิดช่องว่างในการเสียบตัวแขวนปืนครับมันจะเสียบเข้าไปปุ๊บแล้วมันจะงอแบบนี้ครับ นี่ครับเป็นอันว่าเสร็จไปหนึ่งแผ่นครับนี่ผลงานอย่างที่เห็น เดี๋ยวเราลองเอาปืนมาแขวนสักกระบอกหนึ่งครับ โอเคเป็นไงครับเรียบร้อย กระบอกที่สองครับเราก็จะเว้นที่นิดนึงเวลาที่เราหยิบออกจะได้หยิบง่ายๆนะ
A few moments later.
โอเคครับตอนนี้เราก็ทำการติด Nerf เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็น Nerf โหมดซอมบี้นะครับอย่างที่เห็นครับนี่ครับ ก็ใช้เวลาไปเกือบ ครึ่งวันเต็มๆนะครับในการทำกำแพง wall Nerf เนี่ยครับโหมดอื่นๆเรายังไม่มีที่เก็บนะครับเดี๋ยวเราอาจจะเอาไปใส่ตรงกำแพงตรงนี้ หรือไม่ก็ต้อง เอาตู้นี้ออกครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วติดตาม อี พี สองครับเราจะทำ Nerf แบบนี้อีกใน wall ต่อๆไปนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจก็ไปสั่งได้ครับร้านอะไรนี่แหละเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างครับซึ่งประหยัดกว่าที่เราไปซื้อพวกที่เป็น เหล็กหรือเป็นโลหะนะครับผมดูแล้วมันก็ แค่นี้ก็อยู่แล้วครับอันนี้งบประมาณอ๋อลืมบอกงบประมาณในนี้ประมาณไม่ถึง สองพัน ครับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เท่านั้นเองนะครับสำหรับ pegboard อันนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี สองคลิปหน้าครับสวัสดีครับ มาแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่า Ikq กับ LeBron เนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงเมื่อเห็นปืน Nerf เขาติดตั้งอยู่บน wall นี้ครับเดี๋ยวไปดูกันเลยเขากลับมาจากโรงเรียนแล้วครับไป
เฮ้ย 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 ที่แขวนปืนนะ อืม อะไรเหรอ เฮ้ยอย่างเท่ เฮ้ย อย่างเเฮ้ยสวัสดีครับ
เด็กครับ
โอ้โห ที่แขวนปืนเนิฟอย่างเท่เลยวัน
เออ
เฮ้ย
ชอบไหมครับ
ชอบครับเนื้อมันจะนิ่มๆนะเนี่ยเอออันนี้ปืนเบาหมดเลยโอ้โหอย่างเท่
โอ้
เลย เอ้ยปืน Nerf อย่างเยอะเลย
เออ
แล้วจะเอาออกมาเล่นยังไงเนี่ยอ๋อหยิบออกมาเฮ้ยอย่างเท่
เท่ตรงไหนเนี่ย
เฮ้ยดีแล้วเดี๋ยววันนี้ป๊ากับวิคิวจะได้มาเล่นปืนแข่งกันโห
ใช่
เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยปืนไหม อุ้ย
ไหนอ่ะ
แขวนยังไงอ๋อนี่นี่เฮ้ยปืนนี่ก็ชอบเฮ้ยปืนใหม่
เฮ้
ว้าว
ย
ปืนอย่างเท่ขอบคุณครับ
ว้า
เฮ้ยเท่จัดเลยอ่ะเดี๋ยววันดูดิ
เฮ้ยแล้วมันมีเสียงด้วย
อุ้ย โกงครับแหม แล้วอันนี้เนี่ยกำแพงปืนเดิมที่มันดูดีมากเลยเนาะมันมีสีดำอันนี้เข้ากับห้องเราแล้วก็ปืนเราแบบเด๊ะๆเลยอันนี้เป็นโหมดซอมบี้ปืนโหมดซอมบี้ทั้งหมดเลยแล้วมาวางรวมกันนี่โหมีปืนเยอะมากเลย แล้วมันจะมีอยู่ประมาณสามสีนะผมเคยเห็นน่าจะมีสีเทาสีดำแล้วก็สีขาวนะครับอันนี้คือเรากลับมาก็โดนเซอร์ไพรส์เลยแล้วอันนี้เนี่ยมันก็เป็นกำแพงที่ดีมากเหมือนเราน่าจะสั่งได้ด้วยนะคะว่าเราจะเอาใหญ่ขนาดไหนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
สมมติกำแพงบ้านใครเล็กๆก็สั่งมานิดนึงได้ด้วยนะคะวันนี้โอ้โหสุดยอดครับแล้วเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆนี่ก็คือกำแพงของเราเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
อย่าพูดเร็วสิ
เอาเหรอกดไลค์
กูแชร์
แล้วละใคร
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
กี่เพื่อนเลยพาขึ้นมาจากไอคิว
เลบอน
แฟมิลี่ฟ้าสวัสดีลาก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ไป